สวัสดีกันยามเย็นทุกๆคนครับผมเย็นวันนี้วันที่ 26 มีนาคมนะครับ 2563 นะครับติดตามกันมา เกือบจะ 1 เดือนแล้วครับ 26 วันผ่านไปกับบ้านหลังนี้นะครับบ้านสไตล์โมเดิร์น นะครับขนาดความกว้างด้านหน้า 8 เมตร จากด้านหน้าไปด้านหลัง รวมถึงระเบียงด้วย 11.5 เมตร พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 80 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับเป็นราคาเหมารวมครับหมายถึงค่าช่างอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าของบ้านพร้อมเข้าไปอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าห่มอันนั้นเราจะต้องหามาเองผ้าม่านพวกนี้เราต้องติดตั้งเองนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จรวมอยู่ที่ 650,000 บาทครับก็แล้วแต่ว่าเราจะตกลงกันได้ แต่ละพื้นที่จะราคาจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าค่าวัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงแบบไหนต้องการเกรดอะไรยังไงบ้างเหล็กเป็นแบบไหนอิฐใช้อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ 650,000 บาทครับบ้านหลังนี้นะครับโดยช่างชูครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเบอร์โทรของช่างไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 55% โดยประมาณครับฉาบด้านนอกเสร็จแล้วครับงานค่อนข้างที่จะ ละเอียดอยู่นะครับตามที่เห็นนะครับนี่ครับ มันอยู่ข้างๆบ้านผมครับก็เลยพาทุกท่านได้มารีวิวดูได้ นะครับตอนนี้งานฉาบข้างๆ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเรียบร้อยละงานค่อนข้างจะ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างจะดีนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูบริเวณรอบๆด้านหลังว่าจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านนี่ครับ ด้านหลังของตัวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการขุดนะครับจริงๆดินเขาไม่ได้ถมเยอะขนาดนี้หรอกนะครับแต่ว่าผู้รับเหมาไม่อยู่ก็เลยมีการถมเพิ่มขึ้นมาแล้วจะมีการรื้อออกนะครับเพื่อที่จะให้ตัวบ้านมันสูงขึ้น นะครับเขาถมดินเยอะเกินไปเท่าที่ถามผู้รับเหมานะครับด้านหลังของตัวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ8 เมตรนะครับอาจจะมีการก่อบล็อกออกมาเหมือนกับบ้านหลังนู้นก็ได้เหมือนกับบ้านของพี่สาวถัดจากนั้นก็จะมีการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตีไม้ระแนงหรือไม่ก็ปล่อยโล่งแบบนั้นก็ได้เพื่อที่จะใช้ในการตากผ้าหรือไม่ก็ เป็นที่เก็บของประมาณนั้นก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะเพิ่มเติมอย่างไรแบบไหนครับอันนี้คือบริเวณด้านหลัง ประตูครับบางท่านก็บอกว่าถ้าประตูด้านหลังตรงกับประตูด้านหน้ามันจะผิดหลักฮวงจุ้ยนะครับแน่นอนครับว่าประตูหลังกับประตูหน้ามันจะ ไม่ได้ทะลุกันเหมือนกับแบบนี้นะครับ ประตูด้านหน้าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันจะอยู่เยื้องๆกับในล็อกแรกมันจะอยู่ฝั่งตรงกลางตรงนี้เพราะฉะนั้นด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่ตรงกันหรือถ้าเกิดว่าจะทำบ้านนะครับ ถ้าจะคุยกับผู้รับเหมาว่าไม่ได้ต้องการในรูปแบบนี้ประตูอาจจะอยู่ฝั่งด้านนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนอย่างไรเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีหลักในการคิดรูปแบบที่มันต่างกันนะครับแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่บ้านหลังนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนแล้วก็จะคุยกับผู้รับเหมาได้ว่าอย่างไรนะครับ ฉาบเสร็จแล้วนะครับบริเวณรอบๆบ้านเห็นไหมครับงานค่อนข้างที่จะแบบ เนียบเลยทีเดียวตามที่เห็นครับ เชิงชายก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับก็ยังคงมีการตีเพื่อที่จะแบบทำงานหลักๆให้มันเสร็จก่อนถัดจากนั้นก็จะมีการมาเก็บรายละเอียดทีหลังครับ พาทุกคนได้มาเดินดูรอบๆนะครับ จากด้านหน้าถึงด้าน จากด้านหลังถึงด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็น 9 เมตรครับแล้วก็ 3 เมตร 1 2 3 แล้วก็จากตรงนี้ถึงตรงนู้นครับ 8 เมตร ตรงนี้จะเป็นล็อกละ 4 เมตร นะครับ ก็จะเป็น8คูณ9นะครับ โดยประมาณ แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าซึ่งเป็นระเบียงอีกนะครับ ที่ยังไม่ได้นับรวมนะครับ พื้นที่บ้านหลังนี้ถ้าจะสร้างให้เสร็จแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในการที่จะจอดรถหรือทำกิจกรรมเพิ่มเติมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 130 ตารางเมตรโดยประมาณ ถ้าจะให้ดีนะครับ ข้างบนครับเนี่ยครับเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดอยู่ เชิงชายครับจะต้องมีการเอา แผ่นปูนนะครับเขาเรียกว่ามาโป้นะครับ มาโป้ให้มันเรียบร้อย แล้วก็จะมีการเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการทาสีนะครับ มันถึงจะเป็นงานที่เนียนตานะครับ ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าใช้เป็นในรูปแบบของไม้ที่มันเป็นสีเลยมันอาจจะดูแบบมีรูน็อตมีอะไรต่างๆ ซึ่งแล้วแต่เจ้าของบ้านว่าจะต้องการในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆด้านข้าง เนี่ยครับ ตามที่เห็นเลย ฉาบเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่เห็น ตามภาพเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูภายในครับว่าฉาบไปถึงไหนอย่างไงแล้วนะครับ เพียงแค่ประมาณสัก 26 วันครับ ก็ถือว่ามาได้เร็วอยู่นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง นะครับ ห้องนอน 3 ห้องนอนนะครับ ขนาด3คูณ3เมตรโดยประมาณ นะครับ ข้างในนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้มีการ ตีฝ้านะครับ เพราะจะต้องรอในเรื่องของสายไฟงานสายไฟแล้วก็ จะเป็นงาน เก็บรายละเอียดภายในอีก เพื่อที่จะให้มันเบ็ดเสร็จหมดก่อนถึงจะมีการตีฝ้าแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างลงไปนะครับนี่ครับ ห้อง2ห้องตัวนี้นะครับกำลังตีวงกบเพื่อที่จะเอามาทำเป็นห้องครับนี่ครับเป็นไม้ เป็นประตูกำลังตีวงกบไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นโครงเหมือนกับห้องที่อยู่ฝั่งทางด้านนี้ครับนี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่เลย นะครับก่อได้ขึ้นมาประมาณสัก6บล็อกนะครับ ก็จะมีการเททับหลัง หรือจะเรียกว่าคานอีกชั้นหนึ่งนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวบ้านมันแข็งแรงขึ้น มันจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่มันจะร้าวหรือการที่มันจะ มันหักมันอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่คือรูปแบบของการสร้างมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับจะไม่มีเสานะครับ แต่ว่าจะเป็นการก่อปูนหล่อปูนขึ้นมาคล้ายๆกับเสาเห็นไหมครับ จะมีแม่แบบรองรับไว้อยู่นะครับถัดจากนั้นก็จะมีการฉาบไว้นะครับ ก็จะมีวงกบเอามาใส่นะครับ2ห้องแล้วนะครับ1ห้อง 2ห้องนะครับ3คูณ3เมตร แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอีก1ห้องนะครับนี่ครับก็จะเป็น3ห้องนอนตามที่เห็น นะครับ ข้างบนก็จะมีการตีฝ้าในระดับนั้นแหละนะครับ ตีฝ้าระดับคานเหล็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนั้นนะครับ ที่มัน ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วประมาณสัก 80-90% แล้วนี่ครับ ภายในห้อง ก็จะมีการนี่ครับ ฉาบเสร็จเรียบร้อยตามที่เห็น เป็นแบบนี้ครับ งานฉาบถือว่าโอเคอยู่นะครับ ละเอียดนะครับทาสีลงไปมันจะเพิ่มมิติขึ้นมานะครับส่วนฝั่งด้านนี้ก็ยังคงไม่ฉาบครับเหลือไว้อยู่ นะครับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าทีมช่างก็มารุมกันที่เดียวละหลังจากที่เสร็จงานจากที่อื่น มานะครับก็จะมารวมกันที่นี่เพื่อที่จะเร่งงานให้เสร็จภายในเดือนเมษายนเท่าที่สอบถามช่างนะครับ จะเสร็จสิ้นประมาณสัก2เดือนโดยประมาณเท่าที่ถามดูข้อมูลแต่ว่าสัญญาจริงๆในการสร้างก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนเผื่อไว้ประมาณนั้นนะครับ ทะลุเรามาด้านหลังครับตรงนี้จะเป็นห้องครัวขนาดประมาณ3 คูณ 4 เมตร โดยประมาณนะครับนี่ครับล็อกนี้3เมตรแล้วก็จากตรงนั้นถึงตรงนี้4เมตรนะครับจะมีซิงค์ให้นะครับเป็นรูปตัว L นะครับไว้วางเตาแก๊สหรือไม่ก็ซิงค์ในการเก็บจานเก็บอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร นะครับระบบสายไฟอะไรยังไงก็สามารถคุยกับทีมช่างได้ว่าจะต้องการให้อยู่ในรูปแบบไหนหรือพร้อมที่จะทำการติดแอร์หรือไม่ถ้าทำการติดแอร์ช่างก็จะได้เดินสายอะไรให้เบ็ดเสร็จนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำนี่จะ แยกออกเป็นสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนบางครั้งอาจจะโละตรงกลางออกแล้วทำเป็นห้องเดียวก็ได้เป็นห้องใหญ่หรือบางครั้งอาจจะเป็นในรูปแบบของห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนห้องนั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนแล้วก็จะคุยกับช่างได้อย่างไรนะครับเนี่ยคือบริเวณห้องน้ำก็จะมีการ ปูกระเบื้องขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันสุดนะครับเห็นไหมครับเวลาฉาบก็จะมีการเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาขีดขีดขีดไว้เพื่อที่จะเวลาปูกระเบื้องมันจะได้เกาะนะครับเป็นประมาณนี้ นะครับก็พามาดูกันแบบนี้ครับทะลุออกมาประตูด้านหลังครับตรงนี้อาจจะมีการต่อเพิ่มเติมออกมาก็ได้หรือ ก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนถ้าต้องการเพิ่มก็สามารถคุยกับผู้รับเหมาหรือช่างของที่เราจะทำได้ในอนาคตนะครับก็จะเป็นกันประมาณนี้ครับ นี่เลยเป็นแบบนี้อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้ก็พาทุกคนได้มาติดตามดูครับก่อนที่จะ เสร็จสิ้นว่ามันเป็นยังไงแบบไหนพามาติดตามแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆครับผม นะครับเดือนเมษาก็คาดว่าบ้านหลังนี้ น่าจะเสร็จสิ้นลงนะครับพาทุกคนได้มาดู ด้านหลังโอเคแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างเดี๋ยว จะเดินย้อนกลับไปดูจนกระทั่งถึงบริเวณด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ข้างๆนะครับจะมีการขุดลงไปอีกประมาณสักเข่าประมาณสัก60เซนนะครับเพราะว่าดินเขาถมสูงเกินไปก็จะมีการฉาบนะครับเป็นเอวด้านล่างนะเวลาทาสีมันจะแยกชั้นนะครับว่าชั้นเอวแล้วก็ชั้นผนังประมาณนั้นแหละนะครับ นี่ครับพาทุกคนได้มาดูงานค่อนข้างจะละเอียดนะครับตามที่เห็น นะครับ ส่วนเชิงชายด้านบนไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านจะต้องการสีอะไรยังไง ส่วน กระเบื้องแผ่นเรียบที่ตีด้านข้างก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นสีอะไรยังไง ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหน สีมันจะ เป็นตัวที่จะทำให้บ้านนั้นโดดเด่น หรือจะไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับสีเหมือนกันนะครับ บางครั้งบ้านสวยแต่สีมันไม่โอเคมันก็จะไม่น่าดู แต่ว่าบ้านหลังนี้เราก็จะรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเสร็จสิ้น สีมันจะเป็นสีอะไรนะครับ เหมาะหรือเปล่าเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่เราจะสร้างบ้านได้ นะครับ 650,000 บาทครับเป็นงานเหมาอุปกรณ์ค่าช่างพวกนี้แหละนะครับ กับช่างชูนะครับ แต่ละพื้นที่ค่าช่างแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์จะไม่เหมือนกันนะครับ ช่างแต่ละทีมก็จะมีการคิดค่าแรงค่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย บ้านหนึ่งหลัง ถ้าเราจะคิดในเรื่องของค่าอุปกรณ์นะครับ มันก็จะ ครึ่งหนึ่งเลยของค่าช่างนะครับ เพราะว่าแต่ละที่นี่คือแบบมันเป็นงานที่แบบว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสร้างบ้านได้นะครับ แต่ละคนก็จะมีพรสวรรค์ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีในเรื่องของค่าแรงค่าหัวคิดอะไรต่างๆของเขานะครับบ้านบางหลังเขาต้องมีการออกแบบโดยมีการซื้อแบบจากสถาปนิกพวกนี้แหละนะครับ เป็นประมาณนี้โอเคนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนได้มาดูเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับสำหรับบ้าน สไตล์โมเดิร์นตามที่เห็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ